สวัสดีนักเรียนชั้นป.5 นะคะ โรงเรียนเทศบาล1ของเรา พบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในวันศุกร์แบบนี้สำหรับวิชาการงานอาชีพ1สัปดาห์เจอกัน1ครั้งนะคะ ในช่วงที่เป็นไงคะฝนตกหนักมาก เนื่องจากอะไรนักเรียนรู้เปล่า ทำไมฝนตกเยอะขนาดนี้ ตั้งแต่เราเกิดมาเราเพิ่งเคยเจอเนี่ยนักเรียน วันที่ฝนตกเยอะขนาดนี้มาก่อน เนื่องจากอะไรลูก มีใครพอจะทราบไหม เกิดจาก โลกร้อนค่ะ ภาวะโลกร้อนนั่นเอง ภาวะโลกร้อน ก็เกิดจากการที่เราเป็นไงคะ ใช้ทรัพยากรอย่างไม่รู้คุณค่า ทิ้งขยะ เยอะเกินไป ใช้น้ำมันใช้เชื้อเพลิงเยอะเกินไป นะทำให้เกิดโลกร้อน แล้วก็เมื่อโลกร้อนก็ทำให้อีกหนึ่งปรากฏการณ์ก็คือฝนตกหนัก น้ำท่วม ใครอยู่แถวแพร่กษาก็ จะรู้เลยว่า น่าจะซื้อเรือมากกว่านะ มากกว่ารถ เรามาเข้าเรื่องใหม่กันดีกว่า เรื่องใหม่ของเรานะคะ วันนี้ก็คืองานช่าง โตขึ้นใครอยากเป็นช่างมีไหมคะ มีสินะนักเรียนชายโดยเฉพาะ นักเรียน วิชางานช่างนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นนักเรียนชายเสมอไปนะ ผู้หญิงก็เรียนช่างได้นะ ผู้หญิงก็เรียนช่างได้นะ เชื่อนักเรียนลงไปดูแถว วิไลเทคนิค นะ ก็มีนักเรียนช่างใส่ผู้หญิงใส่เสื้อช็อปนะ ก็ เรียนได้นะ เรียนแล้วมีอาชีพแน่นอนโตขึ้นนะคะ การเป็นช่างเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เรียน นะช่างอะไรก็มีประโยชน์ทั้งนั้นนะคะ ยกเว้นช่างมันไม่มีประโยชน์นะ การซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ในบ้านเราเนี่ย อะไรมันพังไปเราก็ซ่อมได้ มีอะไรมันพังไป การเป็นช่างพื้นฐานนะคะ ของ นักเรียนเนี่ยโดยการซ่อมแซมของใช้ในบ้านนักเรียน ซ่อมให้มันดีขึ้นนะคะ ไม่ใช่ซ่อมแล้วยิ่งพังไปนะ อุปกรณ์ที่ใช้ อำนวยความสะดวกในบ้านเราเนี่ย เราสามารถที่จะ ตรวจสอบ ดูนะคะ ว่ามันชำรุดเสียหายหรือเปล่านะคะ ถ้ามันชำรุดเสียหาย เช่นพวกโต๊ะเก้าอี้ชั้นวางตู้ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ประตูนะคะ โดยเฉพาะช่วงน้ำท่วมอย่างนี้ ถ้ามัน ชำรุดเราก็ต้องซ่อมได้นะคะ อุปกรณ์ต่างๆในบ้านเนี่ยใช้งานไประยะเวลาหนึ่งเนี่ย มันก็จะมีการเขาเรียกว่า เสื่อมสภาพชำรุดเสียหายนะคะ อาจจะด้วยเหตุผลในการใช้งานไม่ถูกวิธีหรือว่าใช้ด้วยความไม่ระมัดระวังนะยกตัวอย่างเช่น ประตู ประตูห้องเราเนี่ย บางวันเราโมโหมากเราขึ้นห้องไปแล้วก็ปิดประตูเปี้ยง ปิดแบบนี้บ่อยๆก็ประตูพังได้นะประตูห้องน้ำอย่างเงี้ย เราใช้บ่อยๆลูกบิดประตูอย่างเงี้ย เราบิดบ่อยๆใช้บ่อยๆก็อาจจะชำรุดเสียหายได้นะคะ วิธีการขั้นตอนที่เราจะทำให้ประหยัดก็คือซ่อมแซมนั่นเอง ในชั้นป.5 ก็อาจจะสามารถซ่อมแซม สิ่งต่างๆง่ายๆได้แล้วนะคะ เรามาพูดถึงหลักการก่อนหลักการในการซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ในบ้านเราต้องมีหลักการนะ หลักการมีอยู่ว่าอันที่หนึ่ง ซ่อมทันทีเมื่อพบรอยชำรุดเสียหายไม่ปล่อยทิ้งไว้จนซ่อมไม่ได้เจอแล้วต้องซ่อมเลย อันที่สอง สำรวจ วันนี้ครูจะให้สำรวจด้วยนะสำรวจชนิดของวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ ว่ามันชำรุดยังไงเพื่อจะได้ซ่อมได้อย่างถูกวิธี อันที่สามศึกษาวิธีการซ่อมสำรวจแล้วว่าเราจะซ่อมอะไรเราก็ต้อง รู้วิธีซ่อมด้วยนะ โดยเป็นไงฮะศึกษาจากคู่มือสมัยนี้ดีอย่างหนึ่งเรียน อยากรู้อะไรเรียนเข้าไปเลยอยากซ่อมอะไรเป็นเรียนเข้าไปที่YouTube เช่น อยากจะเปลี่ยนก๊อกน้ำใหม่คุณพิมพ์เข้าไปเลย YouTube วิธีการเปลี่ยนก๊อกน้ำโอ้โหขึ้นมาเพียบ มีคนสาธิตการเปลี่ยนก๊อกน้ำให้เราเต็มไปหมดเลยวิธีการซ่อมลูกบิดประตูอย่างเงี้ย มีคน แนะนำเราไว้เพียบ ใน YouTube นะคะ ต่อไปหลักการซ่อมแซมอันที่สี่เตรียมเครื่องมือให้เหมาะสม เตรียมเครื่องมือที่จะซ่อมให้พร้อม ห้า ซ่อมแล้วต้องซ่อมด้วยความประณีตระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากการใช้เครื่องมือนะคะ และ6ตรวจสอบการใช้งาน หลังซ่อมเสร็จต้องดูและทดสอบมันใช้ได้เหมือนเดิมหรือเปล่า ไม่ใช่ซ่อมเสร็จแล้วก็ไม่ได้เช็คเลยว่า มัน ใช้งานได้จริงหรือเปล่านะ ต่อไปอันนี้เรียนกระบวนการ ซ่อมอุปกรณ์ ของใช้ในบ้านกระบวนการนะเรียน การทำงานต้องมีกระบวนการนะคะ การซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ในบ้านเนี่ย ทำยังไงถึงจะให้เกิดคุณภาพ ประหยัดเวลาประหยัดแรงงานเนี่ยแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายเนี่ยต้องทำให้เป็นกระบวนการ กระบวนการก็มีดังต่อไปนี้ยกตัวอย่างสมมุติว่านักเรียนไป เปิดประตูบ้านแล้วประตูบ้านเราเสียงดังแอดแอดเอียดเอียดนะประตูบ้านเราดังแอดนะ คะเราก็ไปเข้ากระบวนการวางแผนการทำงานเลย อันที่หนึ่งวางแผนเลยว่า กำหนดเป้าหมายการทำงานจะทดซ่อมยังไงจะประกอบยังไงติดตั้งยังไง บำรุงรักษาอย่างไร กับไอประตูสมมุตินะอันนี้คือสมมุติเรียน ประตูที่มันดังแอดแอดแอดนะ สองกำหนดวิธีการทำงานแล้วก็เครื่องมือที่จะใช้ในการซ่อมประตู อันนี้เป็นกระบวนการนะอาจจะไปใช้กับปัญหาอื่นก็ได้นะคะ หรือว่าการซ่อมอย่างอื่นก็ได้ อันที่สามอันที่สองขอโทษ อันที่สองปฏิบัติงานตามแผน เดี๋ยวเราเมื่อกี้เราวางแผนแล้วเดี๋ยวเราประตูมันดังใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปเอาน้ำมันมาหยอดหน่อยนะ เอาน้ำมันมาหยอดเอาน้ำมันอะไรดีล่ะ น้ำมันพืชได้ไหม ไม่ได้น้ำมันอะไรที่เขาจะใช้ในการหยอดประตูแล้วก็ต้องไป สืบหาวิธีการมานะคะต่อไปกระบวนการที่สาม ประเมินการทำงาน คำว่าประเมินก็คืออะไรตรวจสอบนั่นเองตรวจเช็คว่าเอ้ยเราซ่อมไปแล้วเนี่ย มันดีขึ้นป่ะหรือว่ามันซ่อมไม่ได้แล้วจริงๆหรือว่ามันเกินความสามารถของเราเราจะต้องไปให้ใครซ่อมให้อันนี้ ก็ เราต้องประเมินนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าเรียนไปแล้วมีประโยชน์อย่างไรการซ่อมอุปกรณ์ ประโยชน์อันที่หนึ่งเลย ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ อันที่สอง ฝึกนิสัยในการใช้ของอย่างรู้คุณค่า อันที่สาม ประหยัดค่าใช้จ่ายไม่ต้องซื้ออุปกรณ์ใหม่ ในบ้านเราช่วยพ่อแม่ประหยัดได้ด้วยนะ และอันที่สี่ฝึกทักษะในการเป็นช่างเพื่อจะเป็นพื้นฐานในการเป็นไงคะเป็นช่างใน ระดับต่อไปที่โตขึ้น ต่อไปมาดูแบบฝึกหัดของเราวันนี้ได้แก่ แบบฝึกหัดของเราวันนี้ได้แก่ให้นักเรียนไปเดินสำรวจในบ้านเราเองเนี่ย ว่ามีอุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือเครื่องใช้อะไรที่ชำรุดเสียหายบ้าง นะคะ แล้วให้เรียน หยิบ หรือว่าดูมาหนึ่งชนิด นะ ยกมาหนึ่งชนิด ว่ามีอุปกรณ์ในบ้านเราอะไรที่มันชำรุดเสียหายนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็มาตอบคำถาม ข้อที่หนึ่งเนี่ยถามว่าอุปกรณ์ชนิดใดในบ้านที่สำรวจแล้วพบว่าชำรุดเสียหายเช่นสมมุติครูสมมุติไปแล้วเมื่อกี้ ประตูเสียงดังแอดแอดออดออด เปิดประตูแล้วประตูดัง นะคะเราก็มาตอบข้อที่สองต่อไปคือกระบวนการในการซ่อมอุปกรณ์มีดังนี้ อันที่หนึ่งวางแผนการทำงาน นักเรียนจะวางแผนในการซ่อม อย่างไรนักเรียนไม่จำเป็นจะต้องเอาประตูเหมือนครูนะคะ ไม่จำเป็นต้องเอาประตูแอดแอดออดออดนะคะอาจจะไปเจอ ก๊อกน้ำรั่ว ไปเจอเก้าอี้ขาโยก ไปเจอ อะไรดี ปลั๊กไฟ หรือว่าสายไฟ ขาดอะไรอย่างเงี้ยนักเรียนก็ไปสำรวจ แล้วก็ยกตัวอย่างมาหนึ่งอันนะคะเสร็จแล้วก็วางแผนการทำงานเลย แล้วก็ปฏิบัติตามแผน ปฏิบัติยังไงวิธีการทำซ่อมยังไง นะคะ ซ่อมอย่างไรนักเรียนจะอยู่ในขั้นตอนที่ 2.2 นะคะ ปฏิบัติตามแผน เสร็จแล้วนักเรียนก็ประเมินการทำงาน เขียนคำตอบเขียนลงในใบงานของเรา นะคะ หรือจะเขียนลงสมุดก็ได้ หรือจะปริ้นออกมาแล้วก็เขียนตอบมาก็ได้นะคะ ส่งใน อัลบั้มส่งงานวิชาการงานเหมือนเดิม นะคะ นักเรียน ไปสำรวจแล้วนักเรียนซ่อมด้วยจะดีมากนะนักเรียนไปสำรวจแล้วนักเรียนซ่อมด้วยจะดีมากที่มันชำรุดเสียหายเนี่ยนะ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับครอบครัวของเราเองนะเรียนแล้วต้องมีประโยชน์นะคะ วิชาการงานอาชีพเรียนแล้วใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน นะอย่าลืมส่งงานด้วยนะคะ พบกันใหม่ ใน สัปดาห์หน้าขอให้เรียนทุกคนส่งงานครูให้พร้อมเพรียงกันนะโดยเฉพาะห้อง 2น่ารักมากห้อง2ส่งงานเยอะมากนะคะคุณครูแฮปปี้นะคะ ห้องอื่นๆก็ส่งอยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะมาช้ามาเร็วอันนี้ก็ ต้องรอคอยกันต่อไป โอเคพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า